ใครจะเติมหลอดพลังงานให้หนูปะหลอดอยู่ข้างบนน่ะ เติมได้นะ ไม่ต้องเพิ่มเวลานะ ขอแค่ ขอแค่กำลังใจ ขอแค่กำลังใจแต่ไม่ต้องเพิ่มเวลาให้หนูนะโอ้ย streamer syndrome แล้วตอนเนี้ย
First blood.
Sorry. It's hot in here.
อุ้ยอุ้ยแกข้างพี่แกข้าง
Oh, sorry. Sorry.
แกข้างพี่แกข้างพี่แกข้าง
แตก
You have defeated an enemy.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นี่วันนี้ที่ชนะได้ส่วนใหญ่เนี่ยก็เพราะพี่เสกนะเนี่ย เพราะว่าพี่เสกมาเล่นป่าให้ งั้นก็คงวุ่นวายหาป่า
I think I'm gonna
อย่างน้อยพี่พี่เสกเขาก็เล่นได้แบบโอเคอะแบบเล่นดีอะอย่างน้อยเราไม่ต้องแบบมานั่งหาป่าไงฝั่งที่เบสทิ้งเราไปอะ
ต้องการกำลังเสริม
ฝั่งที่เบสกับก้าวทิ้งเราไป <laughs> พี่เสกนั่นแหละก็คอยดามใจให้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
พี่เสกนี่แหละก็คอยดามใจเล่นป่าให้งั้นเราก็วุ่นวายแน่ไม่มีป่าเสกคือนั่งขำไหลสั่นแล้วตอนเนี้ยเฮ้ยตายตาย
An ally has been defeated.
พูดมากตายเลยสาธุค่ะงวดนี้ออกแน่อย่าไปเชื่อพี่หมีสามทุ่มชนะแน่สามทุ่มพรุ่งนี้
What did you eat?
วันนี้ออกแน่เขาไม่ได้บอกนะว่าออกเลขอะไร
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
Sorry. Sorry.
ผมจะถูกหวยหนูว่าภาวนาให้พี่เลิฟถูกหวยทุกวันทุกวันนั่นแหละต้องถูกบ้างแหละพี่เลิฟ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
หนูก็รอให้พี่ถูก
Enemy has been defeated.
พี่ก็อยากให้ตัวเองถูกถูกไหมหนูก็อยากให้พี่ถูกเราเราสองคนเกื้อหนุนกันมันก็ต้องถูกพี่เลิฟหนูเชื่อแบบนั้น
ไปลุย
แต่เขากำลังขึ้นไปนะ เกือบดีละ <laughs> เราสองคนเกื้อกูลกัน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แล้วพี่อ่ะพี่โทนี่เล่นหวยไหมอ่ะหนูไม่รู้อ่ะ
It's hot in here.
พี่เลิฟเขาถูกแล้วเขาชอบมาดูให้หนูไงหนูเลยรู้ว่าเขาถูก
ถอย
พี่ซื้อพี่เคยเล่นไหมอ่ะหนูไม่รู้ไง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
คนส่วนใหญ่เขาถูกหวยเขาไม่ค่อยบอกกันเขาจะเก็บเงียบเขาจะเก็บเงียบกัน
Who you calling? A trash panda.
พี่เลิฟเนี่ยถ้าวันไหนมาดูเนี่ยแล้วหวยออกก็คือวันนั้นแหละเขาถูกแล้วเขากำลังขึ้นเงินอยู่
รวมตัว รวมตัว
Ugh, you're heavy.
เลือด
ยิงสะกด
มานาหมด
Watch where you're going. I'm trying.
โอ้ยอีบ้านี่
Ugh, what did you eat?
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy double kill.
Sorry. Ugh, what did you eat?
Your team has destroyed a tower.
It's hot in here. Who you calling? A trash panda.
โอ้
Here we come!
Dragon has been defeated.
เพลิงเผาให้สิ้นซาก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ยิงสะกด
You're heavy. You're one to talk.
Slayer has been defeated.
เลนล่างเลนล่างแย่แล้ว ลงไปเลนล่างคนนึงค่ะ ขอบคุณค่ะ ว้ายชิบหาย มอง
Enemy ultimate.
ส่งอะไรให้หนูอะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
คุณนะโอ้โอ้อะไม่น่าเลยอะเพลงก่อนจะหลับ
Watch where you're going. I'm trying.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตายโพกก็แหละ
Your tower has been destroyed.
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอ้ย AirPods อันนี้อยู่อันไหนวะเนี่ย
I think I'm gonna faint.
โอ้ยมันไม่ได้เชื่อมไว้อะ
ยิงสะกด
แป๊บนึงนะ ไปดังเครื่องไหนวะเนี่ย
เอาให้สิ้นซาก
ไม่ได้ยินเสียงเกม
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
Your tower has been destroyed.
โจมตี
Ultimate! Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเลนล่างอ่ะเพื่อน ต้องเชื่อมก่อนอ่ะ
You're heavy. You're one to talk.
Your team has destroyed a tower.
ไฟบอล ยิงสะกด
แป๊บนึงนะ ไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
Watch where you're going. I'm trying.
ยิงสะกด เอาไปกิน
ชิบหาย
ถอย
เข้าลึกเกิน ไม่ตาย
Onslaught.
ตาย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 หนูจะแตกระวังนะ ข้างบนอ่ะพี่ข้างบนอ่ะพี่พี่ข้างข้างบนคนหนึ่งข้างบนคนหนึ่ง หลุดหลุดหลุด
Shut down. Your team has destroyed a tower.
แตก
You have defeated an enemy.
แตก
You have been defeated.
ขอโทษด้วย
Bloodbath.
Nice assist.
Double kill.
ว้าย จะตายจะตายจะตาย
An enemy has been defeated. Ace. Ultimate.
ยี่สิบเอ็ดแล้วค่ะ หรือเปล่า ยี่สิบสอง ขอเปลี่ยนไอ้นี่ก่อนหูฟังก่อน ยี่สิบสองดาวแล้ว อายุถูกต้องอายุยี่สิบสองอยู่เลย งง
ขอบคุณคุณตึงเนตที่เลือก
ดูได้ไง